สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox Forever นะครับผม รายการที่จะพาทุกคนได้ไปสนุกกับการเล่นตลอดกาลนั่นเองนะครับผมสำหรับในวันนี้ครับก็ยังคงอยู่กับการ review การ์ด Fight Vanguard ภาษาไทยนะครับผม โดยในวันนี้ครับผมพี่ชินก็จะมีชุดนี้ครับผมมาให้ดูกันนะครับอ่าเห็นกล่องเล็กๆอย่างนี้ครับผมแต่ว่าของข้างในนั้นดีแน่นอนนะครับผมกับด้านนิดหนึ่งอ่านิดหนึ่งนะกันนะครับ สองชุดนี้นะครับผมมันก็คือชุดนะครับผม อาร์ ดี ศูนย์หก และ ศูนย์เจ็ด นั่นเองครับผม อาร์ ดี ย่อมาจาก Revival Deck นะครับมันจะเป็น deck ที่เป็นชุดนะครับผมที่เหมือนกับแถว deck แกะมาหนึ่งกล่องเราเล่นได้เลยนะครับผมแต่ว่าจะเป็นพวก clan ร้องส่วนใหญ่อย่างเช่นนี้ก็จะมี Dark Irregular นะครับเบอร์ ศูนย์หก แล้วก็มีเบอร์ ศูนย์เจ็ด Genesis นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแกะให้ดูกันว่าในกล่องนี้นะเนี่ยนะครับผมเปิดมาหนึ่งกล่องนะครับร้อยกว่าบาทจะได้อะไรบ้างแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมถ้าอยากจะรู้แล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยครับผมโอเคครับผมงั้นก็จะมาทำการนะครับแกะชุด อาร์ ดี ศูนย์หก นะครับผม Revival Deck หมายเลขหก Clan Dark Irregular กล่องนี้นั่นเองนะครับผมแหมตื่นเต้นมากเพราะว่าถึงผมจะไม่เคยแกะชุด อาร์ ดี นะครับแต่ว่าผมก็รู้ list ของข้างในไงซึ่งแน่นอนว่าแต่ละครั้งเนี่ยชุด อาร์ ดี ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับมีของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมมาพร้อมกับชุดการ์ดนะครับแล้วก็จะมีสนามนะครับผมสนามเป็นกระดาษเหมือนเดิมนะครับและก็จะมีตัวกล่องพลาสติกนะครับซึ่งกล่องพลาสติกเนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะครับผมวัสดุค่อนข้างดีนะครับไม่หักไม่งอง่ายนะครับผมเรียกว่าเกิดฉีกแล้วก็ไม่น่าจะขาดง่ายๆนะครับโอเคแต่ก็นะครับผมใครก็ตามที่แบบมีกล่องอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะเก็บกล่องใหม่เก่าๆได้ไม่ซีเรื่องกล่องไม่ต้องซีเรียสกันนะครับมันเป็นแค่แบบ card holder ไว้เราพกพาสะดวกเท่านั้นเองอ่ะงั้นเดี๋ยวนะครับผมผมจะขอทำการนะครับแกะให้ดูนะครับว่าที่ให้มาทั้งหมดในชุดนี้นั้นมีอะไรบ้างแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นการ์ดเก่านะครับผมมา reprint มาแบบจัดเป็นเซตให้พร้อมเล่นเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะงั้นเริ่มที่เกรดศูนย์ก่อนเลยละกันนะครับ ใบแรกครับผมที่ให้มาก็คือเกรดศูนย์สาวกแห่งอามอนบาเมดเกรสนะครับผมอ่าสังเกตครับมีคำว่าอามอนแน่นอนเพราะว่าชุดนี้นั้นเนี่ยจะเป็นนะครับ Dark Irregular สายอามอนชัดเจนเลยนะครับผมจะไม่ใช่สาย Darkness ของภาค G นะครับแต่ว่าก็มีการเสริมสไตล์แน่นอนครับผมว่าเขาจะมีของเสริมให้อยู่แล้วไงดังนั้นเนี่ยอามอนเป็นหนึ่งสายที่มีความเก่งแล้วก็เล่นง่ายค่อนข้างเยอะนะครับผมดังนั้นเนี่ยใครก็ที่แบบอยากจะเล่น Dark Irregular แต่ไม่อยากเล่นยากๆเหมือนสาย Darkness นะครับผมจริงๆ Darkness ก็ไม่ยากแหละแต่ว่าอามอนมันเข้าใจง่ายกว่าไงนะครับผมมันเป็นการ์ดเก่าๆค่อนข้างเยอะแบบพวก skill text จะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นั่นเองอ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูทีละใบนะครับผมนี่คือใบที่หนึ่งนะครับเกรดศูนย์ตัวเริ่มนะครับผม ต่อมา trigger มีอะไรบ้างนะครับก็จะมี Critical Trigger นะครับผมสาวกแห่งอามอนครูเอลแฮนนะครับผมพวกนี้จะเป็นการ์ดเก่านะครับแต่ว่ารหัสเขาจะใส่รหัสเป็นชุด อาร์ ดี ศูนย์หก มาให้เลยนะครับผมตัวนี้ก็ให้คลิกมาสี่ใบนะครับแล้วก็มี Stand Trigger นะครับผมสาวกแห่งอามอน Meteor Cracker นะครับก็ให้มาสี่ใบเหมือนกัน แล้วก็มี Draw Trigger นะครับผม สาวกแห่งอาร์มอน Psychic Waitress นะครับผม และสุดท้ายก็จะมี Heal Trigger ที่น่ารักมากๆนะครับ กับสาวกแห่งอาร์มอน Hell Trick นะครับผม ก็จะให้ trigger สมดุลมาครับ อย่างละสี่ครบเลย แล้วก็จะให้ตัวเริ่มมาด้วยหนึ่งใบนะครับ ข้อดีมากๆคือทุกใบติดชื่ออาร์มอนหมดนะครับดังนั้นเวลาจะกด skill นะครับ กด combo ต่างๆ แบบว่าต้องติดชื่ออาร์มอนนู่นนี่นั่นเนี่ยสบายเลยนะครับ trigger ทุกใบรวมทั้งตัวเริ่มเนี่ยติดชื่ออาร์มอนอยู่แล้วนะครับผมโอ้โหนี่คือดีมากนะครับ อ่านี่คือเกรดศูนย์ทั้งหมดที่ให้มานะครับผมก็ trigger สิบหก แล้วก็ตัวเริ่มอีกหนึ่งใบเป็นสิบเจ็ดพอดีครับ ต่อมาเป็นเกรดหนึ่งบ้างดีกว่าให้อะไรมาบ้างนะครับผมใบที่หนึ่งครับให้ Succubus ที่โหยหาความรัก ตัวนี้ไม่ติดชื่ออาร์มอนนะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวที่มี skill ดีเหมือนกัน เพราะว่าช่วยเรื่องของการ soul charge นั่นเอง คือบอกไว้ก่อนแล้วกันสำหรับคนที่อ่าไม่เคยเล่น Dark Irregular มาก่อนนะครับผม clan นี้จะเน้นการ soul charge นะครับ เพื่อที่จะให้เกิด skill ต่างๆ ตามเงื่อนไข เช่นถ้าเกิดอ่ะมี soul สิบใบขึ้นไปบวก cri อ่ะบวกพลังตามใน soul ใบละ หนึ่งพัน อะไรแบบนี้นะครับ จะเป็นสไตล์ที่ soul charge เก็บไว้เยอะหนาๆเลยนะแบบหนาๆเป็นคอนโดเลยนะครับ แล้วก็พลังเยอะ cri เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม จะไม่เหมือนกับ clan อื่นๆนะครับผมที่มีการ soul charge เหมือนกัน แต่ว่าอย่างเช่นอะ clan เจเนซิสอย่างเงี้ยก็ soul charge ก็ soul blast ทิ้งไปเป็นค่า cost หรือจะเป็นเพลมูนก็ soul charge ไว้เอาไว้เรียกออกมาตีกับเข้า soul ไปไปมาๆแบบนั้นนะครับ แต่ได้อิเล็กทรมันเข้าใจง่ายคือชาร์จเพื่อปั๊มพลังชาร์จเพื่อปั๊ม cri อย่างเดียวนะครับผม ตัวนี้ก็มีความสามารถในการช่วยชาร์จนั่นเองนะครับ ก็ให้มาสี่ใบ แล้วก็ให้อ่าตัวนี้ครับ กับสาวกแห่งอาร์มอนฟูจินลินนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเกรดหนึ่งที่ติดชื่ออาร์มอนครับ ไม่มีความสามารถด้าน soul charge แต่ว่าเป็นตัวที่ตีเองได้ เพราะเขาตีออกไปแล้วบวก สามพัน ถ้าเกิดอา van ติดชื่ออาร์มอนนะครับ สบายเลยครับผมสบายเลย ติดชื่ออาร์มอนนี่คือเกินครึ่ง deck นะครับ เล่นง่ายแล้ว ก็ให้มาสี่ใบด้วยครับดีใจมาก ต่อมานะครับผมก็จะให้เกรดหนึ่งครับกับ Dimension Creeper ตัวนี้ไม่ติดชื่ออาร์มอนแต่ว่าเป็นสามัญประจำ deck ครับ ควรจริงๆควรมีสักสี่ใบ เพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถขยายพันธุ์ตัวเองให้เกิดการ soul charge มากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ก็ถ้าเกิดสำหรับคนที่เปิดหนึ่งกล่องอ่ะสองใบก็กำลังดีแหละ แต่ถ้าเกิดใครมีโอกาสหาได้สักสี่ใบก็จะดีกว่านะครับผม แต่ก็ต้อง balance deck ด้วยว่าแบบอยากจะใส่ชื่อติดแบบใส่การ์ดติดชื่ออาร์มอนเยอะกว่า หรือใส่ตัวชื่อแบบตัวอย่างเงี้ยตัวเร่งชาร์จเยอะกว่าก็ต้องแล้วแต่จะคิดละกันนะครับ โอเค เกรดหนึ่งอีกใบนึงนะครับผมนั่นก็ให้สาวกแห่งอาร์มอนเฮลส์ดีลนะครับผม ตัวนี้ก็ติดชื่ออาร์มอนเหมือนกันแถม soul charge แรงมากนะครับ ตัวนี้คือชาร์จได้สองเลยในทีเดียวเขาแค่ลงมาช่อง rear guard van ติดชื่ออาร์มอนนะครับ ก็น่าเสียดายให้มาแค่สองใบนะครับผมถ้าเกิดมีสี่ใบจะสนุกกว่านี้มากนะครับ เสียดายจริงๆนะครับ ต่อมาก็จะให้ พี จี นะครับผมสุดท้ายแล้วกับสาวกแห่งอาร์มอนวาสเบคิล่านะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น พี จี ที่ติดชื่ออาร์มอนด้วยนะครับ ดีมากๆ ก็ให้มาสองใบเสียดาย ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีใครอยากจะเล่นใส่อาร์มอนแบบฟูๆผมแนะนำว่าเปิดสักสองกล่องอ่ะมันก็จะมีอะไรเหลือๆเยอะหน่อย แต่ว่าก็จะได้พวก พี จี หรือว่าพวกเกรดหนึ่งสำคัญสำคัญอย่างนี้มาครบสี่ไงนั่นเองนะครับอ่ะเกรดหนึ่งให้มาเท่านี้นะครับผม ต่อมาเป็นเกรดสองครับก็จะให้ Free Traveler มาสามใบนะครับผมตัวนี้ดีมากสามารถนำมาเล่น combo กับเจ้า Dimension Creeper ได้นะครับผมหรือจะเล่นกับตัวอื่นก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบเลยซึ่งการที่ให้ตัวนี้มาก็โอเคเฮ้ยอาจจะไม่ต้องซื้อสองกล่องแล้วอาจซื้อกล่องนี้กล่องเดียวแล้วก็ใช้พวก skill ของ Free Traveler เนี่ยช่วยหา Dimension Keeper เข้ามาก็ได้นะครับผมเหมือนกับที่เขาคิดไว้แล้วอ่ะก็เจ๋งอยู่นั่นเองให้มาสามใบนะครับเกรดสองไม่ถัดมานะครับผมก็จะให้นะครับ Psychic of Dust Isaiah นะครับผมตัวนี้ให้มาสองใบครับเป็นอีกหนึ่งใบที่ลงในช่อง rear แล้วเก่งกาจมากนะครับผมถ้าเกิดเห็นแวนรีเจียนมีการชาร์จ soul บวกพลังไปเลยครับเป็นตัวที่สามารถยืนปั๊มพลังในช่อง rear guard ได้อย่างรุนแรงอีกหนึ่งใบนะครับผมก็ให้มาสองใบเสียดายนะครับมีสักสี่ใบจะดีกว่าแต่ว่ามันก็ไม่ติดชื่ออาร์มอนไงจริงๆสองใบแล้วก็อาจจะกำลังดีก็ได้นะครับผมแบบขึ้นมาสักใบหนึ่งก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นเกรดสองอ่าอีกคู่หนึ่งนะครับที่สำคัญมากก็จะให้สาวกแห่งอาร์มอนเฮลส์ดรอมานะครับผมตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับหนึ่งคือน่ารักสองคือน่ารักสามคือน่ารักทุยไม่ใช่นะครับคือติดชื่ออาร์มอนช่วย soul charge ด้วยนั่นเองครับผมเป็นเกรดสองที่ดีมากอีกตัวหนึ่งครับให้มาสองใบ และเกรดสองใบสุดท้ายนะครับผมก็จะให้สาวกแห่งอาร์มอนรอนจินลินนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ดีมากเพราะว่าเป็นตัวที่ตีเองและได้บวก สามพัน นะครับของแค่ vanguard ติดชื่ออาร์มอนก็พอเหมือนกับตัวเกรดหนึ่งเลยทำให้บุกเองได้ด้วยตัวมันเองนะครับผมคือแบบอ่ะยืน rear guard ตัวเดียวไม่ต้องต่อ boost ก็พอตีเขาโหดนะครับข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ติด G-Break ครับแบบช่วงสามารถช่วงต้นเกมเนี่ยตีโหดๆได้เลยนะครับลงตีลงตีอย่างเงี้ยแบบช่วงต้นเกมคุณอาจจะเห็นแบบเกรดอะไรช่อง vanguard เป็นเกรดสองอะไรก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นแบบเห็นรอนจินลินข้างนึงอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นพวกอะไรอ่ะแบบ อ่ะพวกฟูจินลินอย่างเงี้ยอยู่อีกข้างหนึ่งครับผมแล้วก็แบบโอ้ยไล่ตีกระหน่ำสนุกเลยนะครับฝั่งตรงข้ามกันรัวๆนั่นเองเพราะว่ามันไม่ต้องต่อ boost ในช่วงต้นเกมมากครับทำให้กดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีนั่นเองครับผมเกรดสองก็ให้มาทั้งหมดเท่านี้นะครับต่อมาเป็นเกรดสามนะครับผมแน่นอนว่าต้องติดชื่ออาร์มอนรัวๆอยู่แล้วครับมีนะครับผมโอ้คิดถึงมากเป็นเกรดสามใบแรกเลยนะครับผมกับ Clan Dark irregulars เกรดสามนะครับผมขุนนางโลกปีศาจอาร์มอนนั่นเองครับ ในยุคนั้นเนี่ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะโหดเหมือนกันเพราะว่าตีแรงโดยที่ไม่ต้องพึ่งการ boost นะครับผมตีแรงพอกับอันเฟดในยุคนั้นก็ว่าได้คือยิ่งมี soul เยอะมันก็ยิ่งตีแรงนั่นเองครับแต่ในยุคนี้นี่คือค่อนข้างจะไม่ค่อยเก่งแล้วก็เลยมีช่วงหนึ่งเขาออกตัวเสริมมาให้นะครับผมก็จะมีนะครับอ่ะให้ตัวนี้อีกสองใบกับขุนนางโลกปีศาจอาร์มอนรีเวิร์สครับตัวนี้ออกมาค่อนข้างจะเก่งกาจครับด้วยความที่ว่ามันเป็นอ่าอ่า cross light ด้วยนะครับผมและด้วยความที่มันมีความสามารถในการปั๊มคลิปปั๊มพลังตัวเองด้วยดีมากๆอีกหนึ่งใบนะครับผมก็ในยุคนั้นก็จะเก่งกาจมากๆเหมือนกันนะครับยิ่งตัวอาร์มอนรีเวิร์สเนี่ยนะครับผมไปเล่น combo คู่กับตัวเริ่มอ่าอาร์มอนอาร์มอนบาเมดเกรสนะครับผมทำให้ combo ได้ดีมากก็กด skill ตัวนี้ก่อนแล้วกด skill อาร์มอนล็อกตัวนี้ตามทำให้แบบหุ้ยมันมีแต่คุ้มกับคุ้มอ่ะดังนั้นเนี่ยให้อาร์มอนรีเวิร์สมาสองใบก็โหดมากๆนะครับผมสุดยอดจริงๆและเกรดสามเป็นสุดท้ายนะครับผมก็จะให้ หัวหน้าสาวกแห่งอาร์มอนแอสทารอสมานะครับผม ตัวนี้ก็โหดอยู่แล้วครับ เป็นสาย Legion ปั๊มคีตัวเองได้นะครับผม พลังก็เยอะอยู่แล้วเพราะเป็น Legion ไงนะครับ ก็ Legion คู่กับอาร์มอนได้เลย แถมตอน Legion คู่กับอาร์มอนก็กด skill อาร์มอนได้อีกเพราะอยู่ช่อง van เหมือนกันทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยแบบมันครบในตัวมันเองแล้ว เก่งกาจโดยไม่ต้องพึ่ง combo ใบอื่นนะครับผม นี่ก็ให้มาสองใบนะครับ เสียดายน่าจะให้มาสักสี่ตัวเนาะ แต่ว่าก็โอเคอยู่นะจริงๆ เพราะว่าถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับผม ขึ้นสองตัวนี้เนี่ยตัวไหนก็เล่นได้นะครับ หรือจะขึ้นอาร์มอนยืน van ก็ยังเล่นได้เลยเพราะเรามีสไตล์เล่นด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคงั้นมาดูที่เกรดสีที่ให้มาดีกว่านะครับ ให้อะไรมาบ้าง ก็จะให้พายุแห่งรักคิสคิวรีล่านะครับผม ตัวนี้ก็ให้มาสองใบครับ ก็จะเป็นตัวเกรดสี่สไตล์แรกที่ดีอยู่แล้วนะครับผม ดีมากๆเลยนะครับ และก็สุดท้ายครับผมปิดมาด้วย อ่า ตัวนี้เป็นมีเป็นให้หน้ากล่องด้วยนะครับ เป็นฟอยล์หนึ่งใบกับ กรงเล็บแห่งอาร์มอนมาโคคิอัสนะครับผม ตัวนี้ก็โหดอีกแล้วครับ เพราะว่าเป็นอ่าเหมือนกับเป็นเกรดสีที่เกิดมาเพื่อสายอาร์มอนอยู่แล้วครับทำให้สายอาร์มอนเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมแน่นอนว่าปั๊มพลังได้แน่นอนครับ แล้วก็แจกพลังให้เพื่อนด้วยนั่นเอง คือตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นสายแจกพลังให้เพื่อนนะครับ ก็เดี๋ยวขอสรุปก่อนละกันสำหรับ deck นี้นะครับผม สายอาร์มอนเนี่ยเป็นสายที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายครับ ด้วยความที่ว่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมก็เน้น ลงมา soul charge อ่าตีฉับฉวยตีง่ายๆในช่วงต้นเกมนะครับผม soul charge ตีแล้วก็ปั๊มพลังครับผมแจกแจกแจกพลังกันไปนั่นเอง มีทั้งปั๊มคลินะครับผมมีทั้งปั๊มพลังแจกเพื่อนยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายคือเอาชนะฝ่ายตรงข้ามด้วยกำลังล้วนๆนั่นเองครับเวลาจะเล่น deck นี้ก็อาจจะไม่ต้องรีบร้อนมากนะครับผมค่อยๆ ลงทีละใบสองใบอย่าแบบแห่ลงหมดมือแล้วก็ไปต่อ boost นะครับเพราะว่า deck นี้เนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวกับการจั่วเลยนะครับอาจจะมีก็มีไซส์อ่ะมีไซส์แรกที่จั่วได้แต่ว่าก็ไม่ค่อยจั่วแรงอยู่ดีนะครับผมเจอพวกยิงเลียวหนักๆคังไงโร่นารุคามิอะไรเงี้ยเราจะลำบากนิดนึงนะครับรอยัลเดี๋ยวนี้แม่งก็ยิงเลียวหนักแล้วคือคือรอยัลสาย blaster ช่วงนี้มันแบบค่อนข้างจะขี้โมนะครับผมทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับไม่จะเป็นแบบเรียกเพื่อนก็แรงจะคลิกก็แรงจะจั่วก็แรงช่วงนี้ก็ปล่อยๆเข้าไปนะครับเราเป็น clan รองไงแต่ว่ามันก็เล่นสนุกได้นั่นเองนะครับผมดังนั้นคนที่เล่น deck นี้ก็อาจต้องใจเย็นนิดนึงนะครับค่อยๆลงค่อยๆแบบปั๊ม soul ไปเรื่อยๆแล้วกะจังหวะลงรวดเดียวตีปิดเกมปั๊มพลังโหดอะไรก็ว่าไปนะครับจะมีข้อเสียก็คือจะจะไม่ให้ตัวทิ้งไซส์มานะครับในชุดนี้แล้วก็จะไม่มีตัว พี จี หรือว่าเกรดหนึ่งเกรดสองสำคัญสำคัญเยอะนะครับแต่ถามพอเล่นได้ไหมพอเล่นได้นะครับผมอ่าไม่มีจีกับเดนมาให้ด้วยนะครับอ่าต้องไปเปิดเพิ่มในชุดอื่นเอาเองนะครับผมแต่ว่าโดยรวมถือว่าคุ้มค่ากับราคามากๆนะครับเพราะราคานี้ก็ไม่ต่างจากซื้อ booster หรือซื้อแท้เล็กหนึ่งกล่องแต่ว่าได้ของดีกว่ามากๆนั่นเองครับผมก็แนะนำซื้อเก็บไว้สำหรับคนที่ไม่มี Dark Irregular เล่นนั่นเองครับผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับกับการ review ชุด อาร์ ดี ศูนย์ หก นะครับผม Revival Deck Dark Irregular สายอาร์มอนนั่นเองครับก็บอกไว้ก่อนเลยว่าอาร์มอนเนี่ยถ้าเกิดใครที่แบบอ่าเล่นมาตั้งแต่ภาคแรกเหมือนพี่ชินเนี่ยก็จะมีเก็บอะไหล่ไว้เลยตลอดแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบเพิ่งมาเล่นภาคหลังๆนะครับผมเรียกได้ว่า ยากมากที่จะเก็บอะไหล่อาร์มอนในครบนะครับแบบมันต้องใช้ของเยอะมาก แล้วก็หลายชุดที่ค่อยเสริมทีละนิดทีละหน่อยมานะครับแต่การที่เขาออกชุดนี้มาเนี่ยทำให้แบบว่าซื้อกล่องหรือ สอง กล่องเนี่ยแทบจะ full สายอาร์มอนเลยก็ว่าได้นะครับหรือถ้าเกิดไม่คิดมากอะไรแล้วก็นะครับผมไปเพิ่มสไตล์นิดหน่อยเล่นได้ละโหดเลยนะครับดังนั้นนะครับผมชุดนี้เนี่ยก็แนะนำนะครับผมซื้อเก็บไว้สำหรับคนที่อยากจะเล่น Dark irregular สายอาร์มอนมันโหดอยู่นะครับผมมันปั๊มพลังสูงมัน crit แรงนั่นเองนะครับก็สำหรับคนที่อยากจะลองเริ่ม clan ใหม่ หรืออยากจะลองใส่ได้ไล่กูล่าดูนะครับผมก็แนะนำลองแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้กับการ review แล้วก็คงต้องขอบอกว่าจบเลยไปเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้ตอนหน้านะครับผมจะแกะนะครับผมกล่อง อาร์ ดี ศูนย์ เจ็ด Clan Genesis ให้ดูกันต่อนะครับผมแต่จะเป็น Genesis สายไหนต้องรอดูนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันต่อตอนหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย